เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นครับ สวยงามพร้อมอยู่เลย สภาพดีสวยเหมือนใหม่ บ้านสวนเจ้าของขายเอง ราคาถูกแน่นอนครับ และยังสามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้ มีของแถมให้เยอะ ตัวบ้านสะอาดพื้นที่กว้างครับ แปลงนี้บ้านเลขที่สวยด้วยนะครับ 99/9 ครับ หลังนี้ครับสวยๆเลย เลขที่สวยเป็นมงคล สนใจสอบถามเจ้าของได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้าน สอบถามข้อมูลด้านใดสายตรงถึงผู้ขายได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ภายในพร้อมอยู่นะครับ สะอาดสภาพดีเหมือนใหม่ ต่อเติมครัวมาให้เรียบร้อย เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบ แต่ละห้องครับสะอาดนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม พิกัดอยู่ หมอนนางครับ หมอนนาง พนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเข้าไปได้ครับ ราคาเปิดมาที่ 1,550,000 บาทนะครับ คุ้มๆพร้อมอยู่หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ